สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ สิมาถ่ายรูปให้เบิ่งพี่น้อง ตัวนี้เป็นวาล์วสามเมตรนะครับพี่น้อง นะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว ซึ่งผมเปลี่ยนจาก ปีก ที่มันอ่อนมาเป็นปีกใหม่นะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นผ้าร่มผ้าร่มคือกันนะพี่น้อง แต่ว่าเป็นผ้าร่มบางนะครับวาล์วบ่ค่อยขึ้น มัน แบบลมมันผ่านได้มื้อนี้ก็ เพิ่งเอาลงมาสิมาเปลี่ยนผ้าร่มใหม่นะครับพี่น้อง แล้วก็เกิดมีลูกน้อยมัน หัก ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับพี่น้อง จังใดก็ฝาก รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็นจังใดนะครับ ตัวนี้สามเมตรนะครับพี่น้อง ส่วนสูงเนี่ยนะที่ประมาณสามเมตรสี่สิบถ้าจำบ่ผิดนะครับผม นี่เป็นลายธงชาติ นะครับ ผมเพิ่งเอาออกมาจากห้องเก็บของที่มาเปลี่ยนผ้าร่มใหม่นะครับพี่น้อง ลักษณะไม้การเหลากับบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่น ครับผม เป็นผ้าร่มบาง ว่าที่ติดเป็นกระดาษปูน เอ่อ รู้สึกว่ามันสิบ่ บ่บ่ปานใดนะครับ ก็เลยสิเลือกเป็นผ้าร่มคือเก่านั่นล่ะอาจสิติดเป็นลายธงชาติคือเก่า นะครับพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อว่า สุดท้ายแล้วที่ติดเป็นแบบใดตอนนี้มันมีแต่ฝุ่น <laughs> เอาห้อยไว้ข้างเทิง มันรับฝุ่นนะครับพี่น้องเนี่ยก็เลยมาปัดขี้ฝุ่นออกก่อน นะครับพี่น้องเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอ่าลูกน้อยรางใหม่เพราะว่ามันหัก ครับผมตัวนี้เป็นไม้สร้างไผ่นะพี่น้องเนี่ย เพราะว่า อาศัยว่ามันแข็งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเป็นไม้ไผ่ใหญ่ มันก็อาจสิบ่บ่แข็งปานใดเพราะว่ามันมันยาว สามเมตรก็ซั่นก็ต้องช่วงอ่ากกมัน ขึ้นไป นะครับ ซึ่งมันก็สิเหลายากนะครับพี่น้อง อันนี้ที่รื้อออกหมดเลยล่ะก็สิเคลือบวานิชนะครับ เคลือบวานิช ให้มันเงา ดูดีนะครับ พี่น้องจังใดก็ฝากติดตามกันในเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ พี่น้องท่านใด มักชื่นชอบไผ่สังกะสีมีห้อยคนมักวาวนะครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อบ่พลาดนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ เฮ็ดเอ่อสนูเมตรหกสิบนะครับสามขั้น นะครับพี่น้องนี่ตอนนี้กำลัง ใส่หัวแล้วก็ตากไว้อยู่นี่ครับพี่น้อง นะครับเป็นใบนะที่เป็น สิบสองมิลสิบห้ามิลสองใบนะครับพี่น้องขั้นร้อยหกสิบ นะครับเดี๋ยวรอรอชมเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมจังใดคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละครับ เดี๋ยวไอพี่ใหญ่นี่เดี๋ยวรอเห็ดก่อนเห็ดออกมาแล้วสิเป็นจังใดเดี๋ยวติดท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทีนึง ครับผมสวัสดีครับ